Drop it.
อยู่กับผมในรายการ Boatzatv นะครับนี้เราจะมาว่ายน้ำกับเพื่อน3 คน จะว่ายทำไมล่ะ ไปวันนี้ ผมก็นี่แบบว่าโดดเด่นที่สุดเลยใส่เสื้อแดง เราจะมากินเสื้อแดงแม่งจะมากินน้ำเปล่ากัน
จับเข้า เราจะมากินน้ำไม่มีครับ
วันนี้เรากำลังรอเพื่อน
คุณใส่ชุดแบบนี้คนเท่นะเว้ยดูดิใส่ชุดน้ำเงินแต่ตรงนี้มันคอย
เราจะไปที่
เสียต้องเข้าตรงนี้เลยป่ะ
อ้าวไม่ใช่ยัง มันเพิ่งหมู่บ้าน นี่เรากำลังเข้า หมู่บ้าน
ว่ายน้ำในหมู่บ้าน
เราก็ได้เงินมา100เพื่อจะไปจ่ายตังค่าเข้า นี่คือ สระน้ำอยู่บนนี้นี่ เราจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ ขึ้นให้ดูเลย
ไหนว่ามีน้ำมุมหญ้า
แต่นี่ มันย้อนแสง
ตรงไหนอาจารย์
มาแล้ว เป็นไงอาการที่ปอน
สนุกครับสนุก
แต่เราจะไปเล่นกัน เราจะเขา อันนี้เราไม่อยู่ในน้ำแล้ว ไปลุกขึ้นมาวู้ มาบอล วู้บอล เราจะไปตรงนู้นกัน
ขาครับ ไม่สนใจกูเลยใช่ไหมก็มึงไม่ยอมมากูเรียกมึงมาแล้ว
แสงอันนี้ผมไปเช่าแว่นตาวันน้ำมาไม่แพงมากไหนดำน้ำด้วย
1
1
2 3
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2โอ้โห ได้2ครับ
มาขอขวามั่ง หนึ่ง
2 1
ไอ้น้อยเอาหัวลงไปด้วย
2 3
เอาหัวลงไปด้วย
4 โอ้นี่4 วิเลยดูผม
น้ำมันเข้าหู
1 ได้เลยนับได้เลย1 2 3
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้10โอ้โหยกชนะครับโอ้โห
สนุกมาก นี่คือ
เอารถบอกดีใครเป็นผู้ชนะการดำน้ำครับ
บรรยากาศอะไร ผู้ชนะการดำน้ำของเราวันนี้ก็คือท่านปอน อันดับ2คือผมครับอันดับ3คือ
4 วิครับ
เล่นเสร็จแล้วเหนื่อยมาก เราเล่นไปกี่ชั่วโมง ประมาณ2ตั้งแต่
ตั้งแต่11
11 โมงถึงบ่าย 1ทายว่าม้ากับลาไหนเร็วกว่ากัน ม้าใช่ไหมผมคิดว่าลา
ทำไม
เพราะว่าลาไปก่อนสวัสดี